สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินเข้า e-wallet ฟรีแค่สมัครยืนยันเสร็จรับไปเลย 100 บาท ไม่ต้องชวนเพื่อนถูกกฎหมาย 100% เราไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับว่าวิธีการทำจะทำยังไงนะครับเริ่มต้นนะครับสำหรับเจ้าตัวแอปนี้นะครับก็คือ ACU PAY นั่นเองนะครับเป็นแอป e-wallet เหมือนกับแอป TrueMoney Wallet ทั่วไปนั่นแหละนะครับย้ำนะครับรีบทำด่วนเลยนะครับก่อนที่สิทธิ์จะเต็มนะครับโอเคคราวนี้นะครับนอกจากเราจะได้รับเงิน 100 บาทฟรีๆมาแล้ว เรายังสามารถรับ McDonald's ฟรีได้อีก 1 ชุดนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ไปลองรับมาแล้ว มันรับได้จริงๆ โดยที่เราไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับโดยในชุด McDonald's ที่ได้ฟรีมาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยโค้ก1แก้วเบอร์เกอร์1ชิ้น แล้วก็เฟรนช์ฟรายอีก 1 ชุดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับการติดตามนะครับก็ลองไปดูที่ ACU PAY Thailand e-wallet กันได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดจะรับเข้าไปที่ McDonald's บอกว่าใช้ ACU PAY ในการรับ McDonald's ฟรีนะครับพนักงานก็จะทำให้นะครับโอเคมาต่อกันนะครับสำหรับวิธีการรับ 100 บาทนะครับแค่สมัครยืนยันเสร็จเนี่ยมันจะได้เลยมันจะได้ยังไงนะครับและ 100 ตรงนี้เอาไปทำอะไรได้นะครับมาดูกันต่อนะครับเริ่มต้นลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันได้เลยนะครับคราวนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การสมัครการยืนยันตัวตนกับแอป ACU PAY กันนะครับขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ACU PAY นะครับเป็น e-wallet เหมือนกับ TrueMoney Wallet นะครับเป็นแอปพลิเคชันเนาะแล้วก็ ACU PAY ตรงนี้นะครับก็จดทะเบียนถูกต้องในประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยโดยเขามีทุนจดทะเบียนถึง 200 ล้านบาทก็เลยทีเดียวต่อมานะครับวิธีการสมัครนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เราก็เปิดมาได้เลยนะครับหลังจากที่เราเปิดลิงก์สมัครขึ้นมาแล้วนะครับ step ที่ 1 การสมัครนะครับให้เรานะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับจากภาษาอังกฤษนะครับให้เป็นภาษาไทยเลือกเป็นภาษาไทยได้เลยจากนั้นทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปกดรับนะครับซึ่งจะมีรหัส OTP เป็นตัวเลข 6 ตัวส่งมาที่ SMS ของเราให้เรานำตัวเลข 6 ตัวตรงนั้นมากรอกในช่องตรงนี้และกดติ๊กถูกและกดยืนยันไปได้เลยจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ย กดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับตรงนี้กดติ๊กถูกเลื่อนลงแล้วก็กดถัดไปนะครับพอเรากดสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ step ที่ 2 ก็คือการติดตั้งแอปพลิเคชันตรงนี้เขาจะขึ้นว่าให้เราไปทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปการดาวน์โหลดติดตั้งแอปตรงนี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และก็ iOS นะครับแอปนี้มีชื่อว่า ACU PAY ให้เราทำการกดติดตั้งแอปและเปิดเข้ามาในแอปได้เลยนะครับเวลาเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับใน step ที่ 1 เราลงทะเบียนเสร็จไปเรียบร้อย step ที่ 2 หลังจากติดตั้งเสร็จให้เราทำการกดเข้าสู่ระบบและทำการกรอกเบอร์โทรของเราลงไปจากนั้นกดถัดไปได้เลย step ที่ 3 หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเข้ามาสู่ step ที่ 3 นั่นก็คือการยืนยันตัวตนหรือว่าการ e-KYC ซึ่งขั้นตอนนี้ ง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง 3 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราเข้ามาในแอปเรียบร้อยนะครับ สังเกตเลยนะครับ จะมี pop-up ขึ้นมาให้เราทำการกดปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นสังเกตที่มุมด้านล่างขวามือสุดจะมีรูปไอคอนคนอยู่ตรงนี้ ให้เรากดเข้าไปได้เลย จากนั้นจะเห็นว่ามันจะมีการยืนยันตัวตนอยู่ตรงนี้ เรายังไม่ได้รับการยืนยันตัวตน ให้เรากดเพื่อยืนยันตัวตนไปได้เลยนะครับ เวลาที่เรากดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขตรงนี้เราก็ติ๊กถูกเลื่อนลง แล้วก็กดถัดไปอีกเหมือนเดิมนะครับ จากนั้น e-KYC ตรงนี้เลือกเป็นคนไทยนะครับ จากนั้นกดพร้อมแล้ว ซึ่งเขาจะให้เรานะครับทำการอัปโหลด หรือว่าทำการถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะครับ วิธีการถ่ายภาพที่ได้มาจะต้องไม่เบลอ จะต้องไม่ย้อนแสง แล้วก็จะต้องไม่ตกกรอบด้วยนะครับ จะต้องมีความชัดนะ โอเค พอเราถ่ายชัดเรียบร้อยก็กดอัปโหลดไปได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดข้อมูลมาให้เช็คนะครับ ตรงนี้พยายามตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ว่าชื่อนามสกุลอะไรต่างๆนะครับ เลขวันที่ออกบัตรวันหมดอายุบัตรที่อยู่ถูกต้องไหมนะครับ ถ้าเกิดถูกต้องกดถัดไป จากนั้นเขาจะให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มาตรวจสอบถ้าเกิดถูกต้องกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ จากนั้น เขาจะให้เราเนี่ยทำการเริ่มการสแกนหน้านะครับ โดยขั้นตอนการสแกนหน้าตรงนี้ เราจะต้องไม่ใส่แว่น ไม่ใส่แมส และก็ไม่ใส่หมวกนะครับ การสแกนหน้าตรงนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าอยู่ในจุดที่มีแสงสว่างเพียงพอด้วยนะครับ มันจะทำให้การสแกนเนี่ยง่ายและก็เร็วมากๆครับ ตรงนี้ก็กดเริ่มแล้วก็สแกนให้เสร็จไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้รับมาเลย 100 ACUD 1 ACUD ตรงนี้จะมีมูลค่าเท่ากับ 1 บาทนะครับ มันก็คือ 100 บาทที่เราได้มาจากการสมัครยืนยันเสร็จนะครับ นอกจากจะได้รับ 100 บาทตรงนี้แล้ว เรายังจะมีสิทธิ์ในการหมุนหรือว่าจับฉลากอีก 13 ครั้งฟรีไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้สมัครจากลิงก์มานะครับ เราจะมีสิทธิ์จับฉลากแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ ส่วนคนไหนที่กดจากลิงก์มานะครับ ก็จะมีสิทธิ์ในการจับฉลาก 13 ครั้งฟรีนะครับ ก็ไปจับได้เลยนะครับ ซึ่งสิทธิ์ในการจับตรงนี้นะครับ ก็จะได้ลุ้นรับทั้งทองคำโทรศัพท์ iPhone iPad ต่างๆนะครับ และสำหรับ 100 ACUD หรือว่า 100 บาทที่เราได้มาในตอนนี้นะครับ มันเอาไปทำอะไรได้นะครับ ก็คือ 100 บาทตรงนี้นะครับ สามารถนำไปเป็นส่วนลดนะครับ กับสินค้าและบริการที่ร่วมกับ ACU Pay นะครับ เช่น การซื้อ McDonald's ในราคาส่วนลดของ ACU Pay นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นส่วนลด 100 บาทในการนำไปใช้กับโรงหนังในเครือเมเจอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เรามาดูกันต่อนะครับ ก็จะมี partner นะครับ อย่าง MRT ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีอย่างโรงหนังอย่างเมเจอร์นะครับ ก็เข้าร่วมกับ ACU Pay เนอะซึ่งเราสามารถใช้แอปนี้มาเป็นส่วนลดต่างๆ หรือว่ารับของฟรีต่างๆกับ partner ที่เข้าร่วมกับ ACU Pay ได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับอย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปนะครับว่าเราเป็นผู้ใช้งานใหม่ ACU PAY ครั้งแรกนะครับเราสามารถเดินเข้าไปใน McDonald's นะครับแล้วบอกกับพนักงานได้เลยว่าเราเนี่ย ขอใช้สิทธิ์รับ ในส่วนของชุด McDonald's ฟรี 1 ชุดนะครับก็บอกว่าใช้ ACU PAY ในการรับฟรีนะครับซึ่งพนักงานเขาก็จะทำการกดรับให้นะครับย้ำนะครับว่าเอาแอป ACU PAY เดินเข้าไปติดต่อได้เลยนะครับรับฟรีมา 1 ชุดนะครับซึ่งตรงนี้ผมได้ลองไปใช้แล้วซึ่งมันก็รับฟรีโดยที่เราเนี่ยไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับ ACU PAY ยังใช้เป็นส่วนลดตั๋วหนังในเครือ Major Group ได้อีก 100 บาทนะครับก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยนอกจากนั้นนะครับผู้ใช้งาน ACU PAY นะครับยังสามารถรับส่วนลดโค้ดเต่าบินนะครับโดยการซื้อเครื่องดื่มในราคา 40 บาทและจ่ายเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้นนะครับสิทธิ์ต่างๆตรงนี้จะหมดเขตภายในวันที่ 31 ธันวาคม 68 นี้เท่านั้นผู้ใช้งานใหม่ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรับ McDonald's ฟรีส่วนลดตั๋วหนัง 100 บาทหรือว่าจะซื้อเต่าบินในราคา 1 บาทเท่านั้นนอกจากนี้เขายังมี partner ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าและบริการต่างๆร่วมกับ ACU PAY อีกเยอะเลยนะครับและแน่นอนว่าคนที่อยู่ในหัวเมืองใหญ่ๆหรือว่ากรุงเทพเนี่ยก็จะได้เปรียบเป็นพิเศษนะครับโอเคอย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ